เจอครับอยากเจอ
หนองคาย
หนองคายส่ง
เขมราช
ส่ง
ปากช่อง
ส่ง
สีคิ้ว
ส่ง
บ้านหัน
ส่ง
เขียงเนื้อ
ไม่ส่ง
ไม่ส่งนะครับพี่น้องนี่เอาเบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อโตสันอันนี้มองมุมใดก็คุ้มครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมาเด้อเด้อมื้อนี้กับอ่าคอกพ่อน้อยวัวถูกนะครับเนาะกะมื้อนี้มีงัวมาใหม่มาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมหลายเด้อครับเด้อโดยเฉพาะแม่ลูกเทพมือคูเมื่อกี้นะครับเนาะแล้วก็พร้อมกับคูนี่นี่ซื้อสองได้สามเป็นงัวหัวโลดงามๆเด้อครับพี่น้องลูกนี่ย่างหนาเด้อนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ ก็ผู้ใดอยากได้เฟรมใหญ่อยากจะได้งัวทอง อ่างัวอนาคตพอพันธุ์นะครับมีมีไห่เด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้กับมาหลายเลยนะครับเนาะ นี่ จังอนาคตพอพันธุ์นี่มาใหม่เด้อครับตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะตัวคลิปที่แล้วนี่ไปแล้วนะครับ นี่ปุ่นงัวทองเดี๋ยวจังเบิ่งกันเอานะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อครับเด้อ โอ้เดี๋ยวจะให้เบิ่งมูหนาๆตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ เอาไปอะไรตัวมุมๆ โอ้ตัวนี้หนาลึกดีครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะเห็นละเอาอยากได้มาเบิ่งเอาผู้ใดญาติมาบ่ถือครับมาตลาดนัดบ้านหันก่อนยังโทรหาเรานะครับเนาะ อ่าข้อกติยุตรงขามกันยังเยื่องกันจักน้อยนี่แหละครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเท่ากับไปทักทายกับทางอ่าพ่อน้อยกันครับ
สวัสดีครับ Boonchoo
ครับผม
มาได้ครับเด้อมาหัวถือๆเด้อครับเด้อเอานี่ใบรับประกัน
นี่นะครับงัวของพ่อน้อยกับพูดการซื้อขายกับสิมีใบรับประกันให้นะครับเด้อรับประกันค่าทกค่าถอนสิบห้ามื้อประกันสี่โค้งสุด ประกันมดลูกออกสิบห้ามื้อรับประกันท้องหมายถึงเอาไปสิบห้ามื้อเอาไปแล้วตรวจท้องภายในสิบห้ามื้อนะครับเด้อรับประกันหางดอกนี่ตลอดชีวิตนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์ แอดไลน์กับเบอร์นี่นะครับพี่น้องครับ เอาได้รายละเอียดไปแล้วเดี๋ยวมาช่วยสิภาพเบื้องตัวแรกกัน
ตัวแรกครับผม
ตัวแรกตัวนี้เนาะ
ครับหัวทองครับ
ตัวนี้เป็นงัวทองนะครับเด้อ
ครับผม
โอเค นะครับเนาะตัวนี้เป็นงัวทองนะครับเด้อ
ครับผม
อ่าย่างหนาเลยนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ทองก็พอได้ครับ
ทองครับสติงเล่แปดเดือนครับ
ทองสติงเล่แปดเดือนนะครับพี่น้อง
ครับผม
เออสติงเล่แปดเดือนส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบ บวกบวกครับผม
สูงร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับพี่น้องเด้อลูกใดครับพ่อน้อย
งัวลูกที่สองครับ
งัวลูกที่สองอันนี้
ครับผม
ใส่ร้อยสี่สิบกว่าอ่างหูสั้นๆอันนี้ใกล้ออกกับตัวนี้จักเดือนแล้วนี่
แปดเดือนกว่าแล้วครับ
แปดเดือนกว่าเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามครับผม
ตัวนี้เปิดที่สี่หมื่นสามพันนะครับพี่น้องเอาต่อรองเอาได้อีกนะครับเนาะ นี่ สี่หมื่นสามพันนะครับเด้อตัวนี้ตอนนี้บ่มีเนาะเดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งทายยางนะครับเด้อ
เดิน
เป็นงัวเครื่องบดนะครับอ่าถือว่าย่างหนาได้อล่ะพี่น้องนี่ด้านซ้ายนะครับเนาะเอา นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวตันมะพร้าวใหญ่ๆนะครับตำหนิบ่มีเอาเบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อตัวสั่นตัวยาวตัวลึกตัวหนาหางสั่นซ้ำใดขาหน่อยขาใหญ่ซ้ำใดเบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ เราจะพาดูมุมสูงๆนะครับพี่น้องวันนี้เออนี่รูปร่างหน้าตาอันนี้ต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้ครับผม
อ่า
ส่งฟรีร้อยโลครับผม
ปกติเนี่ยพอหน่อยเพิ่นส่งฟรีร้อยโลเด้อครับเด้อ
ครับผม
หรือกะผู้ใดอยากให้ส่งหลายก็นั่นก็ต่อรองเอาพูดคุยเอาเนาะครับเอารถมาใส่เอาของรถได้หลายพี่น้อง
รถได้หลายครับ
เออผู้ใดขี่ผ่านมาทางตลาดนัดบ้านหันเนี่ยเอารถส่งเล็กมาใส่เอารถ หลังยางเปนะครับเครื่องนี่ดำสนิทเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งเอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งจะชัดนะครับเนาะเดินอีกลูกเดินอีก
เดินนะลูกเดิน
ไปเดี๋ยวนี้ให้เบิ่งทายยางนะครับเด้อเดินหน้าอีกลูก
เออเดินหน่อยเดินลูกเดิน
เออนี่นะครับเนาะ
สวย
เบิ่งมุมนี่
ครับ
นะครับนี่แค่เพียงตัวแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวแรก
สี่หมื่นเท่าไหร่กับพ่อหน่อย
สี่หมื่นสามพันครับผม
สี่หมื่นสามพี่น้องเอาต่อเอานะครับเนาะ
ครับผม
ตันๆนะครับ อ่ะ นี่เด้อแค่เพียงเบอร์แรก เดี๋ยวจะพาเบิ้งเบอร์ที่สองนะครับพี่น้อง
เบอร์ที่สองเบอร์นี้ครับ
อ่ะเบอร์ที่สองนะครับเนาะ
สาวทองแรกครับผม
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกนะครับเด้อ
สูงร้อยสี่สิบสอง
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองนะครับ
ครับผม ท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
ท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ
อ่า
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนกว่าครับ
ตัวนี้สี่เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะสี่เดือนกว่า
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อหางลำลามเลยแหละพี่น้อง
หางลำลามเลย
เบิ่งเอามุมนี่นะครับเนาะ
ครับ
สี่เดือนกว่าตัวใหญ่อยู่เด้ครับหูนี่บดเข้มค้าขักเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่
สวย
หน้าตานะครับเนาะ
อืม
อ่ะเล็บบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับ
สวยๆครับ
เบิ่งเล็บ
อืม
ตัวเต็มดีขึ้นกันนะครับ
ครับผม
อ่ะเราจะมาถามราคาให้นะครับเนาะ ตัวนี้พอได้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบเก้าครับผม
ตัวนี้สามหมื่นเก้าหนึ่งพี่น้องบัดนี้สามหมื่นเก้านะครับเด้อ
ครับ
สามหมื่นเก้ากับสี่สิบ
สาม
สามนะครับคู่นี้เด็ดยกแบบสองได้สี่ก็ได้นะครับเนาะ
ผมสองได้สี่
อ่ะนี่เอาเบิ้งมุมสูงมานี่พี่น้อง สูงร้อยสี่สิบสองได้นะครับเด้อ หางยางลามเครื่องดำๆเลยพี่น้องครับนี่นะครับ อ่ะ เดินลูกเดิน
เดินนะลูกเดินหน่อย
เดินเดินเดินโชว์สิ
เดินเดินเดิน
เออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ด้านซ้ายเอา
บ่อย่างยางหลายอยู่ยังยาง
ยืน นี่ ตัวนี้เออสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
สามหมื่นเก้าตัวยาวๆนี่แหละครับผม
ยาวสวยๆรับประกันท้อง
สวย อ่ะ นี่ยังให้เบิ้งเอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อ เออนี่ นี่มึงทายยางทาเก่าขาเอาขาบ่ถกบ่ถอนตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
มีตรงนี้ครับผม
ตำหนิไม่มี
ครับ
สามหมื่นเก้าตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ ตัวเต็มดีนะครับเบิ้งสังเกตแผ่นหลังพี่น้อง
ครับ
นี่ อ่ะเบิ้งไทยยางทาเก่าขาอ่ะสองเบอร์เลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้ง
เบอร์ที่สาม
เบอร์ที่สามมังอ้างง่ายๆเป็น
พักอีเลิศไว้เลยครับ
เออเป็นงมุมมุม
มุม
ได้แฝดป่ะพ่อน้อยนี่
คิดว่าสิแฝดวะ
เนาะท้องท้องใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ท้องไงครับ
ท้องจะเดือนละพ่อน้อย
ท้องเก้าเดือนกว่าครับ
เก้าเดือน
เออใกล้แล้ว
สูง
ภายในเดือนนี้ละ
สี่สิบเท่าไหร่
สูงร้อยสี่สิบหกครับผม
ร้อยสี่สิบหกนะครับตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับตัวนี้อ่ะท้องก็พอได้ก็ครับ
ท้องกับแดงใบเล่ครับ
โอ้แดงใบเล่เป็นงัวที่โค้งสางใหญ่ลำตัวยาวครับพี่น้อง
ครับผม
ใส่กับแม่มุมมุมมึงมันเริ่มยางยากแล้วพี่น้อง
เออเริ่มย่างๆแล้ว
นี่
ครับ
อ่ะตัวใหญ่ๆลูกไหนครับ
ตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองในท้องนะครับพี่น้องเด้อเป็นงัวมุมๆนะครับเป็นเครื่องอมแต่ว่าแข้งขานี่ดำโบดเด้อครับเด้อจะให้เบื้องหน้าตานะครับเนาะ เออนี่เบื้องมุมนี่เบื้องท้องเอาพี่น้องครับ ตัวใหญ่สูงร้อยสี่สิบหกนะครับเนาะ
ครับผม
จะให้เบื้องแผ่นหลังมุมนี่นะครับ เออนี่เบื้องเอาถึงมุมไก่มุมไก่เนี่ยแหละครับผม
เดินมา
นี่นะครับเด้อ
อันนี้ลูกเดิน
ทางขวาเออ
เออมานี่
ไทยนะครับ
เดินนะลูกบอกเดินเดินบอก
ปล่อยเลย
stop stop หยุด
โอเคนะครับเอามุมนี่
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
สามสิบห้าครับผม
สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้าเองนะครับเด้อตัวใหญ่ๆเด้อครับ
ใหญ่ครับ
สามหมื่นห้าตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ
เอาไปกินน่องได้เลยครับ
เอาไปกินน่องได้เลยนะครับเนาะ สามหมื่นห้าตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ เบิ้งมุมนี่เอา นี่นะครับสามตัวเราอยากจะยกไปเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่
ซื้อสามได้หกครับผม
ซื้อสามได้หกชุดนี่ เอาเบิ้งเอา ตัวใหญ่ เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ
ทองบักใหญ่เลย
ทองบักใหญ่เลยนะครับเนาะ มา นี่นะครับ งัวทองสามตัวแล้วพี่น้องครับเอาสิพาเบิ้งตัวต่อไปตัวนี้ทองมั้งครับนี่
ตัวนี้ผสมให้แล้วครับ
เออมันเป็นสาวๆอยู่ไหมอันนี้ก็ใส่ร้อยสี่สิบโดยประมาณ
ร้อยสี่สิบสี่ครับผม
ร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามตัวนี้เป็นงัวสาวนะครับเนาะเดี๋ยว
ผสมอยู่นี่นะครับผมผสมให้นี่
อ่ะ ร้อยสี่สิบสี่เป็นงัวสาว เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
สามสี่วันครับผม
สามสี่มือเอาเป็นผู้ใดกำลังหางัวสาวอยู่ตัวนี้ใส่ร้อยสี่สิบสี่นะครับเด้อ เบื้องท้ายยางท้ายเดินนะครับเนาะ เออนี่เดี๋ยวผมเบื้องทางขางกันทีน้อง อึ๊บอ่า เออนี่ครับตัวใหญ่นี้ได้พี่น้องครับ
ใหญ่ครับผม
ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ยี่สิบห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับเด้อทับ เค เอฟ สามหนึ่งให้แล้วนะครับเนาะอันนี้คือทับอยู่นี่พ่อน้อยทับให้เองนะครับ
ทับเอาหมอมาทับอยู่นี่
สีแดงเอ่อสีเสมอทั้งตัวเลยนะครับเนาะ สองหมื่นห้านะครับเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาตัวนี้นะครับ ว่าสาวนะครับเนาะเออ นอกตั้งดีเด้อพี่น้องเด้อ
นอกตั้ง
นอกตั้งดีเลยตัวใหญ่เด้อครับเด้อ เป็นเครื่องเครื่องดำนะครับเนาะเบื้องทาเก้าขากับบ่มีปัญหานะครับเบื้องข้างซ้ายแบบนี้ เออนี่นะครับเนาะ นี่ข้างซ้ายผู้ใดอยากได้พอพันก็จะได้แม่ลูกเทพครับ
ครับ
เอออยู่ตรงต้นคลิปเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เราอดใจรอนะครับตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปนี่ครับแม่ลูกลูกเถิกครับผม
แม่ลูกลูกเถิกนะครับเนาะ
อัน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  อันลูกเกิดได้หนึ่งอาทิตย์ครับผม
อันนี้ลูกหนึ่งสัปดาห์นะครับเด้ออ่าลูกลูกตัวผู้นะครับเด้อพี่น้อง
ลูกตัวผู้ครับ
เป็นงัวลูกแรก
ยังไม่หล่นเลยครับ
สายสะดือยังมาลุนนะครับเอาพูดนะครับเด้อลูกประมาณอาทิตย์หนึ่งลูกพอได้ครับ
ลูกวิโก้ครับ
ลูกวิโก้นะครับพี่น้องอ่ะเกิดจากแม่ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบ
เก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้านะครับเนาะแต่บูดเข้มอันนี้ลูกวิโก้ได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
ครับ
คู่นี่นี่พ่อนายเปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้านะครับเอา
ครับผม
ก็ได้งัวสองตัวนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ได้แม่หัวหล่นไปพร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
นี่แม่สดๆนี่ลูกวิโก้นะครับเด้อพี่น้อง
โก้วัวลูกแรกครับผม
นี่นะครับเด้ออ่ะนี่เบิ้งเอาเบิ้งเยี่ยมตัวนอกตั้งๆนี่แหละครับผมนี่ถ่ายสะดือท่านล้นอยู่พี่น้อง
ครับ
เอ้ยสังเกตเงาหางอย่างเงี้ยตัวน้อยเลยเด้อครับตัวนี้เอาไปเลี้ยงเอานะครับเนาะ
ครับ
น้ำนมแม่ก็น่าจะดีดอกคุณ
ดีดีครับ
พวงไงนะครับเนาะ
ครับ
คู่นี่สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง
สามหมื่นห้าครับ ร้อยโลส่งร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโลสามหมื่นห้าครับผม
ครับผม
ปุ่มหางใหญ่ๆเนี่ยแหละเป็นอ่า งัวบดนะครับเด้อพี่น้องครับ
กินหอดหญ้าแห้งเลยครับ
เออหญ้าแห้งก็กินพี่น้องเอา นี่มาเอานะครับทำนี่บ่มีอย่างที่เนาะ
ไม่มีครับรับประกัน
ให้เบิ่งถ่ายยางด้วยครับพี่น้องนี่เด้อแม่เพิ่นเบิ่งเต็มนะครับเนาะ นี่
ไหนดูสิลูกเฉยลูกเฉยเฉยเออ
นี่นะครับเด้ออ่ะโอเคปล่อยเลยครับบัดนี้ เป็นคนห่วงลูกเออนี่นะครับเอาปล่อยเลยครับไปเลยอ่ะ
เออ
นี่ครับสามหมื่นห้าพี่น้องครับ
ครับผม
เอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง
ตัวต่อไปพ่อพันธุ์ครับผม
ตัวต่อไปพ่อพันธุ์นะครับเด้อ
ตัวที่หก
ไปเบิ้งอ่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้พ่อนายเอาเสียกออกจากขามันกันด้วยพี่น้องเออ เออ
มาลูกมา
โอเคปล่อยเลยครับบัดนี้อ่ะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวหนาด้วยครับพี่น้อง
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนละครับ
เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเบื้องหลังเขาเอาโลดนะครับ
ครับผม
เงาๆย่นๆนี่แหละครับผม
ทำเขาให้แล้วครับ
เฮ็ดเขาให้แล้วตัวนี้เจ็ดเดือน
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับจังสิ
เปิดยี่สิบห้าส่งทั่วอีสานครับ
อันนี้เปิดไว้สองหมื่นห้าแต่ว่าอันนี้เพิ่นส่งฟรีให้ทั่วอีสานนะครับเด้อ
หรือสามร้อยโล
หรือสามร้อยโลนะครับเอาไกลๆเลยพี่น้องสั่งเลยไกลๆเลย
เออสั่งไกลๆเลยครับ
สุดเขตกระส่งกันวะ
อยากเจอครับอยากเจอ
หนองคาย
หนองคายส่ง
เขมราช
ส่ง
ปากช่อง
ส่ง
สีคิ้ว
ส่ง
บ้านหัน
ส่ง
เขียงเนื้อข้างกับ
ไม่ส่ง
ไม่ส่งนะครับพี่น้องเออนี่ตัวนี้สองหมื่นห้าส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ผม มีหูมันแป้วนิดนึงนะครับนี่
ที่ใส่
ตอนนี้นี่นี่
ใส่โอ้หูด้านซ้ายนะครับเนาะนี่นิดนึงเนี่ยละมองตินอกนั้นบ่มีเนาะ
ครับผมทำเขาให้แล้ว
ทำเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เออ นี่สีเดียวเลยนะครับพี่น้องครับแดงเข้มเข้มนะครับตัวนี้
แดงเข้ม
เอาสองหมื่นห้า
สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดด้วยส่วนสูงพี่น้อง
ครับผม
นี่สีด้านนี้ก็คือกันกับขางเมื่อกี้นั่นแหละครับแต่ว่าขันผู้ซื้อยุระยะร้อยโลแล้วก็ติก็ต่อได้หลายเติบ
ต่อได้อีกครับ
เอออันนี้คือเปิดยี่สิบห้าตรงนี้เปิดให้ทรงพี่ตัวอีสานครับพี่น้อง อ่ะนี่ นะครับเด้อ บ่มีตำหนิหยังหรอกครับผม
ครับผม
ใครสองผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์นี่เอาเบิ้งเลี่ยมนี่ครับอีกเทื่อนึง นะครับเนาะนี่
ครับ
เออเอางามๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูเบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเบอร์นี้ครับ
เออ
กำลัง
เบอร์ต่อไป ตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าบวกบวกน่าจะได้มั้ง
ครับ
เออถึงบ่
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าเห็นบ่พี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้ลูกตัวแม่กำลังกินนมอยู่สูงร้อยสามสิบเก้า
ครับผม
ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกสองเดือนครับ
สองเดือน
ลูกสาวณเดชน์ครับสองเดือน
ลูกณเดชน์สองเดือน
ครับผม
อ่ะนี่นะครับ
ครับผม
ลูกตัวแรกมั้งพี่น้อง
ลูกตัวแรกครับผม
สดๆยกมันเด็กเขาย่างซื่อๆหรอก
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดครับ
คู่นี่สามหมื่นหนึ่งพันนะพี่น้อง
ครับผม
อันนี้ส่งฟรีร้อยโลนะครับเนาะเออเปิดว่าสูงครับอันนี้คือว่าสองตัวนะครับแม่เป็นตัวแม่นะครับสามหมื่นเอ็ดอ่ะเมืองมุม
แม่เพิ่นก็มีตำนี้เคยเป็นลำปีมาก่อนครับ
แม่เคยเป็นลำปีมาก่อนนะครับพี่น้องแต่แต่หายหมดแล้ว
ครับผม
แม่ท่านได้ทับเนาะ
นั่งท่านได้ทับครับ
เออแต่เสร็จอะไรเบิ้งทายยางบ่ถูกบ่ถอนนะครับเนาะ
ยังกินยังกิน
เดี๋ยวจังกินแล้วถ่ายคลิปก่อนลูก
ถ่ายคลิปก่อนทำมาหากินก่อนลูก
นี่นะครับเด้อ
เออ
นี่แต่สิพาเบิ้งอีกครั้งนึง อ่ะเนี่ยครับเด้อสิเบิ้งด้านขวาของแม่เพิ่นนะครับ
ไปลูกไป
เอออ่ะไล่แม่เพิ่นนะลูกไล่แม่เพิ่นนะเพิ่นหน่อยเออดึงไปก็ได้
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้
เออครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งใหม่
อ้าวอ้าวอ้าวไป
ข้างขวาของแม่เพิ่นนะครับเนาะนี่ ใส่นี่นะครับเออ
ไปไปเออ
นี่นะครับคู่นี่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องครับ
สามสิบเอ็ดครับผม
สามหมื่นหนึ่งพันอ่ะนี่เบิ้งลูกนะครับเนาะ เออนี่ ลูกจักเดือนแล้วก็
ลูกสองเดือนครับผม
ประมาณสองเดือนนะครับพี่น้องครับ
ผม
เอานี่แหละ เออ นี่นะครับเด้อคู่ต่อไปนะครับพี่น้อง
คู่ต่อไป
เออ
เบอร์
เบอร์ที่ใดละบุญนี่พี่น้อง
เบอร์แปดครับเบอร์นี้
เบอร์แปดนะครับเนาะ
ผม
อ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอาคู่นี้ก่อน อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่สามหมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะสามหมื่นหนึ่งเอาตัวใหญ่อยู่ดินี่สูงร้อยสามสิบเก้าหุ่นนะครับเด้อ เออเดี๋ยวจะให้พ่อหน่อยเอาอ่าโคมต่อไปนะครับโคมบักใหญ่เดี๋ยวมาให้เบิ้งจะชัดนะครับเอาแม่มาทั้งนี้พ่อหน่อยเอากว้างๆพี่น้องเบิ้งเลย
มาทางนี้
เออแม่ทั้งนี้ เดี๋ยวหามุมกันพี่น้องเออแม่เดินสายไปครับแม่สายไปอีกสายไปอีกจะหามุมสายไปอีก สายไปอีกเออโอเคแม่จอดไปนี่เอาได้ลูกเขามาทั้งนี้ครับบัดนี้แม่อยู่แล้วบัดนี้เออ เออโอเคอ่ะจอดบัดนี้เอาเบิ้งกระชัดอย่าติงคิงบัดนี้ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกสาวทริปเปิลเอ็กครับ
ทริปเปิลเอ็กจักเดือนครับ
เอ่อห้าเดือนครับ
ห้าเดือนครับผม
ครับผม
แม่ท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
เอาพ่อหน่อยแม่ยืนนิ่งๆก่อนเออนี่นะครับเดี๋ยวกันอ่ะ นี่คู่นี่นะครับเด้อแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับผม
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับแม่บักใหญ่ครับง้อลูกใดครับนี่
ง้อลูกแรกครับ
อ่าง้อลูกแรกเอา
ทำเขาให้แล้ว
คู่เดี๋ยวนะคู่นี่พ่อนายเปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าเด้อครับคมบักใหญ่พี่น้องครับแม่ลูกใหญ่ สูงร้อยห้าสิบห้านะครับเนาะ
ครับผม
แม่ท้องว่างมันบ่
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างลูกนี่เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมเฮ็ดเขาแล้วครับ
แม่นี่หูสั่นได้อพี่น้องหูบ่ได้ยาวเด้อครับเด้อ
ครับผม
ตัวยางใหญ่นะครับเนาะ
เสียกินดังนิดนึงนะครับนี่
ใส่ตรงไหน
นิดเดียว
เออผมบ่เป็นหยังกับซ้ำนั่นพี่น้อง
ครับ
อ่ะนี่เบื้องถ่ายยางนะครับเนาะเออเอาพอนะเว้ยแม่ทางขวาครับเป็นว่าบดเออจับแม่วนขวาไปทางพุ่นเลย
มาทางนี้
โค้งไปทางพุ่นครับ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้เออมาทางนี้
เออ อ่ะ
มาทางนี้ลูกเออ
นี่นะครับ เออโอเคแม่จอดป่ะนี่
จอดจุดสต็อป
เออนี่แหละแม่เพิ่นใหญ่ๆเอาลูกมาทางพี่ครับจะได้เห็นชัด จอดแม่นิ่งๆเออนี่อันนี้หาหมื่นหาเด้อครับ
ครับผม
หาหมื่นหาเนาะ
ครับผม
อ่ะ นี่เด้อครับเด้อ ห้าหมื่นห้าแม่แต่ลูกนี่ก็สูงเกือบร้อยสามสิบเลยที่พี่น้อง
ประมาณนั้นแหละครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้เด้อครับลูกเพิ่นนี่อันนี้ครบใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
นี่ นี่แหละครับเอ้า บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
เออนี่ผู้ใดบ่ทันนี่เสียดายเด้อครับเด้อพี่น้อง เออ ต่อไปก็สิมีแม่ลูกอ่ะสองได้สามกับมัน กับแม่ลูกเทพๆอยู่เด้อพี่น้องครับ
ครับ
ต่อไปเป็นสองได้สามเนาะ
นี่ครับสองได้สามครับผม
เออนี่เด้อครับเด้อ ลูกตัวนี้หนาหนาครับเป็นแม่หัวโล้นๆลูกก็เฮ็ดเขาให้แล้ว
ครับผม
นะครับเนาะ
ลูกสาวณเดชน์ครับหนึ่งปีครับผม
ลูกสาวณเดชน์ปีหนึ่งโตเงาอยู่
แม่
ท้อง
แม่ท้อง แปดเดือน ครับผม
แม่ท้องแปดเดือนก็พอได้ครับ
กับพริกแดงครับผม
กับพริกแดงตอนนี้ลูกณเดชน์ปีหนึ่งนะครับเด้อ
ครับผม
แม่ท้องพริกแดง เสียงไฟใหม่ติคือมีรถ
จังหวะ
เออ นี่ นี่เด้อครับเด้อรูปร่างหน้าตาตัวนี้แดงดีเด้อครับเด้อสูงประมาณร้อยสามสิบเด้อครับใส่นี่ผมตีให้ว่าใส่ร้อยสามสิบ
เมียนครับ
เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
แม่ท้องแปดเดือนนะครับ
แม่ท้องแปดเดือนนะครับเนาะ เออ นี่เบื้องทางอ่าของไทยของลูกก็งอหางนี่ใหญ่เลยพี่น้องครับโดยสิพาเบื้องแม่แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยห้าสิบ
ได้ครับได้ครับร้อยสี่สิบหกแล้วครับ
เออร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อ ร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดน่าจะมีเด้อครับแม่เพื่อนพี่น้อง
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะผมหาอ้วยหามุมกันพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เอาเอา เออเอา เดี๋ยวเด้อเอาปล่อยเลยปล่อยแม่เลยครับปล่อยแม่เลย
ปล่อยแม่ติ
เออ เอาลูกมาทางนี้ไล่ดากมันครับไล่ท้ายลูกไล่ท้าย ปล่อยเลยครับไล่ท้ายเอา
ไล่ท้ายติ
เออนี่ก็เสียเวลาเพิ่นตัว
เออ
อ่ะนี่นะครับเด้อคู่นี้สองได้สามนะครับนี่เบิ้งแม่บ่นี่ลูกเห็นแล้วนะครับ
ลูกเห็นแล้ว
คู่นี้สองได้สามเปิดเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับ
อ่าอันนี้หกสิบห้าได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
อันนี้มองมุมใดก็คุ้มครับพี่น้องหกสิบห้า
ครับ
หกสิบห้าแม่หัวโล้นท้องแปดเดือนแล้วดิ
ครับผม
ตัวนี้ก็สี่หมื่นกว่าตัวนั้นก็เท่าไหร่พี่น้องคลีเบิ้งเอาซะเอาหกสิบห้านะครับเนาะ
คันแยกก็แยกนะครับ
บ่ให้แยกครับยกคู่คุ้มครับผม
แม่นคันแยกก็แยกนะ
คนนั้นก็แยกได้ยุ่นบ่ผู้ใดอยากแยกถามเอานะครับแต่ว่าผู้ใดมีเงินพอเนี่ยหกสิบกว่าเนี่ยพอเอา
แม่สามสิบเก้าลูกยี่สิบเก้า
เห็นบ่
แยกไปเลย
แม่คันแยกคนไหนตีเห็นน้ำตำ ขนาดผมยังตีให้สี่หมื่นกว่านะตัวนี้นะหัวโล้น นี่ไหม ตียังไงก็คุ้มตัวพี่พี่น้องหกหมื่นหาได้ลูกตัวนี้ เออ นั่งอยู่นอนอยู่ก็ได้ตัวสองหมื่นกว่านี่ไหมตีเบิ้งเอา เออ
ครับ
นี่ ตำนี้บ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
ตำนี้บ่มีครับ
เอาเบิ้งมุมสูงหางลำลามบ่มีปานบ่มีด่าง
ครับผม
งัวลูกที่ไหนครับ
งัวลูกแรกครับ
ลูกแรก
ครับผม
เออ นี่ อันนี้
ตัวที่สองในท้องครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้สูงเบิ้งดีๆสูงใส่เกือบร้อยห้าสิบคนนะๆบัดดีๆ
ได้อยู่ครับกันบัดดี แต่ว่านี่เอาวัด
เออ
อัน อันนี้ซะ
เอออันนี้ผมตีให้ตอนที่สิบห้าบวกรับประกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งไงคู่ต่อไปสิเปิดตัวไหนนะครับเนาะ
ครับผม
เออถ่ายง่ายๆนี่แหละครับ เอาคุ้มเกินคุ้มแล้วหกสิบห้าคู่นี่พี่น้อง อ่ะยังมีแม่ลูกที่เด็ดมันอยู่ไฮไลท์อยู่คู่สุดท้ายเด้อครับเด้อพี่น้องเทปนี่คู่สุดท้ายนี่ สีแดงใหม่แดงเข้มผู้ใดมักหุ่นหน้าหนาลำลามจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะคู่ต่อไปก็เป็นคู่นี่นะครับเดี๋ยวให้เป็นไล่ลูกไล่ลูกมาก่อน
ไล่ลูกมา
อันนี้แม่รุ่นโลแม่รุ่นโลกรุ่นพะนะ
ครับผม
ผิดแล้ว
ลูกฮิวโก้สามเดือนนะครับลูก
ลูกพอได้ก่อนครับ
ลูกฮิวโก้สามเดือน
ฮิวโก้สามเดือนนะครับหนังหนาดีนะครับพี่น้อง
หนังหนาดีครับ
เออนี่หนังหนาอย่างเบื้องหนังข้อโลดนะครับลึกดีพร้อมสามเดือนเอง
ครับแม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่าง
แม่สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเป็นงวดลูกแรกเนาะ
ครับผมงวดลูกแรกครับ
อ่ะเอาร้อยสี่สิบเอาคู่นี่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ดครับผม
สี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับงัวอ่าผู้แม่ตัวยาวตัวนี้เบื้องข้างนี่พี่น้อง เออนี่เบื้องลูกคนนะครับลูกหนาลึกดีนะครับพี่น้อง
หนาลึกดีครับ
มันท่านได้ผัดขนซื้อนะครับเด้อเดี๋ยวกล้ามเนื้อมานี่ตัวนี้กับอนาคตไก่นะครับเนาะ ขนอยู่ตรงหม่องนางนะครับเป็นงัวโบดเข้ม
สวย
นะครับเออ
ครับผม
หันหน้ามาทั้งพี่ลูก หันหน้ามาหาแม่ที่ลูกเออ
หันหน้าไปทางนู้นที่ลูก
กินนมนะครับเนาะ นี่เบิ้งหน้าตานะครับพี่น้อง เอออะไรแม่มันก็ได้
ไปไป
เดินเดินเอออ่ะ นี่นะครับเด้อโอเคอ่ะ
มานี่ลูกมา
เออนี่นะครับ อ่ะนี่นี่นี่เอาเออทางนี้ลูกมาอะไรไล่ลูกมาข้างนี้ครับเฮี้ยงกันนะ เดินมาลูกเดินหน้ามา
เดินหน้ามาอีกหน่อยอีกหน่อย
อันนี้อยากให้พี่น้องเห็นจะชัดซื่อดอก อ่ะนี่
เออ
คู่นี่สี่หมื่นเจ็ดนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบิ้งมุมนี่คู่กันพี่น้องสมผสมนะครับอันนี้แม่ประมาณร้อยสี่สิบสองได้เด้อครับพี่น้องเด้อตีให้นะครับเนาะ แต่ว่ารถตีไปร้อยใส่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะร้อยสี่สิบบวกบวก
ครับผม
อ่ะเด็ด
หัวหลุนครับ
ตำหนิบ่มี เอาหัวหลุนทั้งแม่ทั้งลูกเอาสี่หมื่นเจ็ดนะครับ
ครับผม
ก็ต่อไปที่เด็ดนะครับเนาะปิดท้าย
โคมสุดท้ายกินนมตวดตวด
กินนมตวดตวดนะครับพี่น้อง
แม่ขึ้นเลยนะครับแต่ว่าบ่ท่านผสมครับผม
อันนี้แม่ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ลูกตัวแม่งามงามพี่น้องครับ
ครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ช็อกโกแลตสองเดือนครับ
ช็อกโกแลตสองเดือน
ครับ
งัวลูกไหนครับ
งัวลูกที่ที่สองครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดครับผม
ร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดคมนี่บักงามเลยพี่น้องครับตัวจริงๆเห็นอยู่นี่นะครับช็อกโกแลตลูกลูกใดก็ลูกสอง
แม่นครับลูกที่สองครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผม
ลูกเฮ็ดเขาให้เลยเด้อครับเด้อ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
แม่นี่หางลามพัวลามงัวกะตัวแม่นี่ก็เป็นตัวที่ลึกดีแล้วก็ สีย่างแจ่มนะครับสีใหม่ๆหูสั้นๆนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวราคาจังเบิ้งนะครับเด้อเบิ้งเอ่องัวเกิน โอ้เงาหางบักใหญ่พี่น้องลูกเพิ่นอ่ะแม่หูหูนึงดอกพี่น้องครับ
อืม
ตอนนี้ก็ว่าน่าจะมีอย่างเนาะ
บ่มีครับผม
เออเบิ่งเอาพี่น้องครับ
อ่า
คู่นี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
อ่าแม็กเจ็ดเจ็ดครับ
แม็กเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้องเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเด้อคู่นี้
ครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดอันนี้ส่งฟรีทั่วอีสานร้อยโลครับ
เอาร้อยโลครับ
เอาร้อยโลนะครับพี่น้องมันงามนะครับ
ครับผม
ผู้ใดมักง่วงงามๆนะครับเอาไปเป็นแมนบอกกับคู่นี่แหละพี่น้องครับ
ผม
เออนี่นะครับเด้อเอาแม็กเจ็ดเจ็ด
แม็กเจ็ดเจ็ด
เอาผู้ใดหางัวงามแบบนี้อยู่ครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นเจ็ดต่ออีก
ครับ
เป็นงัวเครื่องดำเบื้องล่องหลังของลูกไหมพี่น้อง
แตก
แม่นี่หูหูเลยเด้อพี่น้อง
หูหูเชียงเชียงครับ
หูเฉียงเชียงหลังแตกๆเดี๋ยว
ครับ
จะพาเดินดูอีกข้างหนึ่งของแม่เขานะครับเนาะอ่ะนี่เอาเด็ดนะครับครูนี่พี่น้องนี่ภาพใหญ่ๆนะครับเนาะเอออันนี้สูงร้อยสี่สิบหกมันบ่
ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกโดยประมาณนะครับ
ครับผม
พี่น้องนี่สีข้างซ้ายของแม่เพิ่น
ครับผม
สี่หกสี่เจ็ดเนาะ
ครับผม
นี่เอาพวงหางลากดินพุ่นเลยพี่น้องอ่ะนี่เบิ่งเอาคู่นี่จัดว่าเด็ดนะครับเด้อพี่น้อง ลูกเฮ็ดเขาให้แล้วใส่เมาให้พร้อมแล้วอ่ะมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งครับผม
ครับผม
นี่
มีเล็บหนาเงานิดนึงครับ
เล็บหนายาวนิดนึงว่าสั่นว่า
เดี๋ยว
อ่ะนี่นะครับเด้อครูนี่นะครับเอาไฟเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นไว้ข้างหลังนี่นะครับพี่น้องอ่ะดูอ่ะมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะพ่อ
ครับผม
ครับจังใดคลินิกผู้ใดมักตัวใดก็มื้อเลือกเอาเมื่อหลายนะครับเด้อราคาก็ถือว่าหนาต่อรองหนาสนนี่แหละครับผมนี่เอาอยากได้ก็มาเอาคอกพ่อน้อยวัวถูก
มาเลือก ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ